อันยองสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Artery Gear Fusion นะครับวันนี้นะมีอัปเดตนะครับ
指揮官も肩が凝ることはあります。
ตัวละครใหม่นะครับตู้กาชาใหม่นั่นเองแล้วก็มี กิจกรรมด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรม การต่อสู้ใหม่นะครับมีการต่อสู้ใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็ มาดูตัวละครใหม่ก่อนนะครับก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะครับตัวละครใหม่นะก็ ชื่อว่า Galloping Doe นะครับเป็นตัวละครสายแท้งสีแดงนั่นเองนะ ก็เป็นตู้ rate ธรรมดานะครับตู้ rate up ธรรมดานั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดเกลือเราสามารถเอาแต้มนะครับมาแลกได้นะครับ ตู้นี้สามารถแลกได้หลายตัวเลยนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะประมาณ7ตัวนะครับ ก็มีทั้งเลล่าด้วยนะครับ ถือว่าตู้นี้นะครับถ้าเกลือเรา ยังแลกได้นะครับแต่ว่าเราอาจจะเปิดให้ได้น้องนะครับแล้วก็มาแลกตัวอื่นก็ได้นะถ้าเกิดใครอยากได้ ตัวในนี้นะครับ กิจกรรมของน้องนะครับนี่เลยนะครับก็เป็นกิจกรรม ลง story นะครับหาตั๋วฟ้านะครับเอาตั๋วฟ้าไปลง ด่าน boss challenge นะครับ นี่นะครับก็ boss challenge ก็จะเป็นเซนทอร์นะครับ เป็นตัวละคร สีแดงนะครับ เราก็เอาทีมสีฟ้าไปตบได้เลยสบายๆนะครับ ผมเป็นแบบนี้นะก็จะเน้นให้เอาไลล่านะครับจบนะครับหรือว่าทำ damage นะครับตูมเดียวให้แตกไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาอิซาเบลนะครับ อิซาเบลเนี่ยไปเปิดเกาะนะครับแล้วก็ เดี๋ยวยัด ไลล่านะครับ จบแป๊บเดียวนะครับ นะครับเราตีเจ้าตัวนั้นเสร็จเราก็จะได้นะครับในส่วนของ เศษนะครับเจ้าตัวเป็นแบบนี้นะผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับเป็นเหมือน figure ตรงนี้นะเอามาหมุน ตู้นะครับเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับกิจกรรมที่เคยมีมาแบบนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด4รอบนะครับก็รอบที่4ก็ random นะถ้าเกิดใครจะหมุนเพิ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับกิจกรรมของน้องนะแล้วก็นะครับมีการต่อสู้ใหม่นะครับอยู่ตรง battle นะเข้ามานะครับมาเลือกตรงข้างล่างนี้เลยที่เขียนว่าโบนัส ขวาสุด นี่นะครับ อ๋ออันนี้ผมเล่นไว้เนาะนะครับผมก็เข้ามานะครับอันนี้คือที่ผมเล่นไว้นะมันก็จะแนว roguelite นะครับ มีให้เราลงเล่นตีด่านพวกนี้นะครับแล้วก็พอตีเสร็จนะครับเราจะได้เจ้าตัวนี้นะครับแผนที่นะครับยิ่งเราเล่นด่านยากเท่าไหร่นะครับเราจะได้เจ้าตัวของแผนที่เนี่ยเยอะนะครับแล้วก็พอเล่นจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพวกเอฟเฟกต์นะครับมาให้เราเลือกนะครับหรือว่าพวกเขาเรียกไงเขาเรียกไอ้การ์ดเสริมพลังอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวลองมาลองดูนะครับรูปแบบการเล่น ก็มาดูก่อนนะครับว่าบอสสีอะไรนะหรือว่าเจ้าตัวกิกกี้สีอะไร สีแดงนะครับเอาสีฟ้าไปตบนะครับผมเดี๋ยวผมหาสีฟ้าก่อน นี่ครับสีฟ้า นี่เลยนะครับ นี่ อ่ะเอาลูริไปด้วยนะครับแล้วก็เอา Neo Factory นะครับไปสีฟ้าเรา มีอิซาเบลนะครับเปิดกอแตกได้นะครับ นะครับยิ่งไกลขึ้นก็ ศัตรูเนี่ยนะครับจะถึกขึ้นอะไรประมาณนั้น บึ้ม เรียบร้อยนะก็ที่เห็นว่าเนี่ยนะครับใน wave แรกที่เรามีพวก buff อะไรนี้เราได้จาก buff ที่เราผ่านก่อนหน้านี้นะคือเราผ่านด่านมันจะให้เราเลือกพวก buff effect ให้กับทีมเราได้นะครับ มาลองดูกันนะ อันนี้ก็โอ้มาเร็วนะ ก็เดี๋ยวเราดึงนะครับ ดึงลูรินะครับ เอาลูริมาตีนะครับก็เดี๋ยวได้ extra turn นะครับ ปังปัง เอ้าอ๋อมาตี น่าจะไม่ตรงเงื่อนไขเนาะมันต้องตีแบบตีคีหมดตัวนะถ้าจำไม่ผิด เนี่ยนะครับพอด่านไกลขึ้นนะครับ
そうはさせません。
ศัตรูเนี่ยมันก็จะถึกขึ้นนะ แต่เราสู้ได้อยู่นะ ปึ้งหรือจะเอาเกตมายิงก็ได้นะเกตตีหมู่เหมือนกันนะครับ
私は外さないよ。
มานะครับ อ่ะ กดฮิวนะครับกดฮิวเถอะนะ กดไปเลยนะครับจะใช้ไปเถอะนะครับผมเพราะว่ารอบนี้น่าจะตายหมดแล้วนะ เอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้มันจะตายแล้ว อันติ โอ้ เดี๋ยวไม่ตายก็ให้เดี๋ยวลูริมาซ้ำไม่รู้จะตายหรือเปล่า ถึกอยู่นะ โอ้ มันไม่ติดแบบไอเนี้ย มันไม่ติดเป็นขี้แสงอะถ้าขี้แบบแสงมันจะแรงกว่านี้ บึ๊บเนี่ยถ้าเป็นขี้แบบเนี้ยจะแรง นะครับปึ้งแตก
どうか導いてください。
อ่ะเรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมี buff ให้เลือกเนาะ
負傷者の方は。
นี่ไงก็จะเป็น buff effect นะครับเราก็เลือกนะครับเอฟเฟกดีๆนะครับผมก็จะมีพวกบางทีจะมีเอฟเฟกที่อัปเกรดดาวเอฟเฟกของพวกนี้ด้วยนะแบบอันนี้มันมีดาวเดียวเนี่ย นะครับเราเพิ่มเป็น2ดาวอะไรได้นะถ้าเกิดมันมีให้เราเลือกนะครับ อันนี้ ผมเลือกเป็นแม่นยำแล้วกันเนาะเพราะว่า มันจะได้ติด buff ได้ง่ายๆนะครับก็มี2ทางให้เราเลือกนะเราจะเลือกไปตีนะครับเพื่อที่เราจะเก็บ เจ้าแผนที่หรือว่าเราจะเลือกไป Recovery ก็คือฟื้นฟูแหละนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะถ้าเกิดเราแบบยังไม่อยากเล่นต่อก็กดออกได้นะ save ไว้นะครับ save แล้วก็ออก นะครับเดี๋ยวมาดูของแลกกันก่อนนะมีของแลกด้วยนะครับ โอ้ ผมกดไปดูของแลกได้ไหมเนี่ย มี auto ด้วยนะ auto แบบ battle ด้วยนะครับกด auto ได้เหมือนกันนะครับ โอ้เสียดายตรงนี้ผมกดไปดูนี่ไม่ได้อะร้านค้าในการแลกนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า โหมดใหม่เนี่ยนะครับร้านค้ามีแลกบอลนะครับเจ้าตัวบอลบอล XXL ด้วยหรือก็คือเจ้าตัวบอลบอลที่เราไว้อัพดาวตัวละครนั่นเองนะครับผม โคตรดีนะครับแล้วก็มีอะไรที่หลักๆอ่ะแล้วก็มีน่าจะมีตั๋วด้วยมั้ง แล้วก็มีให้แลกกันนี่ด้วยนะเจ้าตัว บอลอ่ะที่เราเอาไว้ใส่นะครับ ผมจำไม่ได้นะชื่ออะไร เนี่ย มันมีไอตัวนี้ด้วยนี่ไงแคทนะ แคทมีเจ้าตัวแคทให้แลกด้วยนะ5ดาวด้วยนะแต่ว่าต้องเป็นมันจะเป็นสุ่มเนี่ยถ้าเกิดเราแลกมานะมันจะสุ่มอีกทีว่าเราจะได้5ดาวตัวไหนนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้เนาะก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับว่างๆก็ไปเล่นนะจะได้เก็บทรัพยากรไว้รอเปิดตัวละครนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ